เราไปตามต่อนะครับ เที่ยวบินขาออกที่เดินทางออกที่ Satellite One นะครับ กับวันนี้นะครับผู้โดยสารเช็คอินที่โถงขาออกระหว่างประเทศกันเยอะมากนะครับ ไปตามดูบรรยากาศกันครับ และแน่นอนเราอดที่จะถ่ายภาพตรงกวนเกษียรสมุทรแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพื่อ <laughs> ชมบรรยากาศก่อนที่จะลงไป Satellite One นะฮะปะฮะขวามือเห็นป้ายแล้วลงไปกันครับ เรามาถึงสถานี APM ที่ Satellite One แบบ <laughs> โล่งๆนะวันนี้ครับทุกคนก็เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ น่าจะมีเที่ยวบินเดียวนะครับ Starlux Airlines ตอนบ่าย4โมงกว่าๆนะครับผู้โดยสารมาถึงไวมากนะครับ ตอนนี้ประมาณสักบ่าย2ป่ะโอ้โห เข้ามาข้างในไวสุดๆนะฮะหลายคนเคยสงสัยนะว่าทางขึ้นทางลง Satellite One ตรง APM มีกี่จุดนะฮะประมาณนี้ฮะตรงกลางเป็นจุดที่ผู้โดยสารลงมาจากขาเข้านะส่วนฝั่งขนาบข้างก็จะเป็นนะฮะมีอีกฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ทั้งขึ้นและลงสลับกันนะฮะ มาทุกคน ขึ้นมาที่ ชั้น International Departure ของ Satellite One นะแบบโล่งๆนะเอาชัวร์ๆนะทุกคนเช็คตารางเที่ยวบินกันก่อนอีกครั้งครับมาฮะ <laughs> พูดว่าไงดีเที่ยวบินขาออกวันนี้นะทุกคนจะเห็นว่าทั้งตารางแรกนะ ไม่มีเที่ยวบินที่เดินทางออกจาก Satellite One เลยจนถึงบ่าย 2:50 จบที่เวลานี้นะครับ ตาราง2ก็ยังไม่มีนะตาราง2นี่จบตอนที่บ่าย 3:35นะครับทุกคน ตาราง3เช่นกันนะครับตาราง4นะทุกคนสุดท้ายนะซูมเข้าไปนะมี Starlux Airlines นะครับบ่าย4โมงนะครับ40นะครับไทเปนะครับ JX746 ที่ gate S127 บ่าย4โมง45กัวลาลัมเปอร์ TG 417นะครับ S112 นะครับขึ้น delay ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกเที่ยวบินหนึ่งตรงนี้ครับ อุรุมฉีนะครับ5:05 อุรุมฉีแอร์นะครับ UQ 2642นะครับที่ gate S101 นะทุกคน ขึ้นล่าช้า วันนี้แจ็คพอตมากฮะเรามาในจังหวะที่เที่ยวบินออกที่ Satellite One น้อยมากแต่ออกที่ Main Terminal เยอะสุดๆครับด้วยความ <laughs> ใจสู้ของเราทุกคนเราเดินมาที่ gate ที่คาดว่าน่าจะมีการเดินทางไวที่สุดนะแต่ไวกว่านั้นคือผู้โดยสารกลุ่มหนึ่งที่เข้ามารอที่ gate แล้วนะที่ gate S127 นะครับเอาไงดีฮะ <laughs> ตอนนี้นะครับทางอาคาร Satellite One มีการเปิดแค่เพียง gate เดียวที่ใช้งานอยู่ในตอนนี้นะเราอาจจะมาผิดวันนะเมื่อวานเหมือนคนมาเยอะนะแต่วันนี้คือมีการเปิด gate ในช่วงบ่าย แค่เพียง gate เดียวนะครับในตอนนี้นะครับบ่าย 4:40 นะครับ อีกเที่ยวบินหนึ่งก็คือ delay มา 5 โมงกว่าเลยนะฮะดังนั้นบรรยากาศของ Satellite One วันนี้ก็จะแบบดูโล่งๆโถงๆแบบนี้หน่อยนะฮะหลายท่านที่ดูคลิปผมเราเห็นบรรยากาศของเครื่องบินนะครับที่รออยู่ที่ gate ของ Satellite One วันนี้ไม่เห็นนะ <laughs> เพราะว่าวันนี้เนี่ยคือช่วงเวลานี้ปกติจะมีเที่ยวบินของ Star Lux Airlines ที่เดินทางออกไปไทเปนะครับแต่ผมคาดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนไปใช้ gate ของ Main Terminal แทนนะครับข้างหน้าก็จะเป็นเครื่องบินของแอร์เอเชียนะครับที่เดินทางเข้ามาในสนามบินสุวรรณภูมินะครับกับบรรยากาศเวิร์กนี้นะครับข้างหน้าจะเป็น gate EFG นะครับฝั่งทิศตะวันตกนะครับแล้วก็เนี่ยฮะเราอยู่ที่ gate S127 นะครับ ทำไมมันเหงาอย่างเงี้ยเหมือนไม่มีคนเลยทุกคน <laughs> ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศไปแทนนะฮะสำหรับวันนี้ แต่ไม่เป็นไรทุกคนอะไรก็แล้วแต่นะทุกคนช่วงเวลาที่ผู้โดยสารน้อยแบบนี้เราไม่ค่อยจะมีโอกาสได้มาชมประติมากรรมที่อยู่ในอาคาร Satellite One เลยนะครับข้างหน้าก็คือบุษบกไม้ปิดทองคำนะครับ สีทองแบบสวยๆบุษบกฝั่งนี้นะครับจะอยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกนะครับทุกคน มาสามารถเข้ามาถ่ายรูปกันได้นะสวยมากๆครับอยู่ตรงมุมสุดของ gate S128 เลยนะครับ อ่ะเริ่มมีผู้โดยสารเดินเข้ามาบ้างแล้วนะครับแม้จะน้อยนิดในบางช่วงนะครับนี่คือแปลกตามากๆนะปกติอย่างน้อย Satellite One ก็น่าจะต้องมีเที่ยวบินที่เดินทางออกจากที่นี่1หรือ2หรือ3เที่ยวบินในช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ แต่ทุกคนครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะพื้นที่ที่คาดว่ามองออกไปจาก Satellite One แล้วจะเห็นการก่อสร้างของ Satellite ลูก ลำดับต่อๆไปนะครับพื้นที่ข้างหน้าทุกคนมีการปรับพื้นที่ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็ คาดว่าน่าจะเป็น Satellite ลำดับถัดๆไปอาจจะ 2-3 ในอนาคตก็เป็นได้นะครับ อยู่ถัดออกไปทางด้านนอกนะครับทุกคนคือ Main Terminal นะครับทุกคนจะอยู่อีกฝั่งด้านหลังผมนะ Satellite One อยู่ตรงนี้ แล้วถัดออกไปก็จะเป็น Satellite ต่อๆไปในอนาคต ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่จอดของเครื่องบินของการบินไทยนะครับ เป็นเวิร์กเลยฮะ มุมนี้นะครับมองภาพไปจาก Satellite One นะครับกลับไปที่ Main Terminal นะครับจะเห็นจำนวนเครื่องบินนะที่เดินอยู่ใน taxiway เอยจอดอยู่ตรงใน gate เอยข้างหน้าคือสกูตนะครับอยู่ที่ gate EA ไข่นะครับทุกคนแล้วก็มีหลายๆสายการบินที่จอดเรียงตัวกันอยู่ข้างในนั้น Main Terminal มี <laughs> เครื่องบินเยอะกว่ามากเลย วันนี้เรามาผิดจริงๆนะฮะไปครับไปดูบรรยากาศ SAT-1 กันต่อครับ หากใครได้ดูคลิปก่อนหน้าของผมนะครับ ที่พาไปอัปเดต gate International Departure นะครับกับ Arrival ที่ gate C Cat Mail คือข้างหน้าฮะ มองในมุมกว้างจะเห็นว่าด้านนู้นนะ ขวามือของเราคือ gate C Cat Mail นะครับแล้วก็จะมีการปรับปรุงพื้นที่อยู่ด้วยนะครับ มองจากอาคาร SAT-1 จะเห็นชัดมากๆครับ อุ้ยทุกคน นานๆจะเห็น ผู้โดยสารเดินผ่านมาสักที ซึ่งตอนนี้คือไม่ต้องสืบครับ มีแค่เที่ยวบินเดียวนะครับ JX นะครับของ Starlux Airlines ซึ่งเปิดอยู่ที่ gate S127 นะครับ ผู้โดยสารก็ทยอยเดินไปแล้วนะครับ บางส่วนทุกคน วันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์เราจะเหงาไม่ได้ทุกคน เราเหงาอะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูบรรยากาศผู้โดยสารขาเข้าใน Main Terminal กันต่อดีกว่าครับ อ่ะผมพูดเลยทั้งขบวน APM วันนี้ ผมจองแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น หรือเปล่านะรอดูนะจะมีใครมาร่วมขบวนกับเราด้วยหรือเปล่านะแบบโล่งๆเลยนะทุกคนอ่ะมีฮะเป็นพี่ <laughs> น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ในนี้นะฮะก็ถือว่า วันนี้ขบวนนี้ที่ผมนั่งมาแตกต่างจากคลิปก่อนมากๆครับคือโล่งสุดๆไปเลยฮะ
กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ เมื่อยินเพียงเสาหรือกระ
请往车厢内移动，不要靠在支柱上，并紧握拉。
Attention please. The train is about to leave the station. ตัวปรากฏกับเรา
โอ้ Main Terminal นะครับ ด้านขวามือคือทางเข้าของผู้โดยสารนะทุกคน ต้องรอเราออกก่อนนะครับ ถึงจะเข้าได้ แต่ก็มีผู้โดยสารไม่เยอะนะทุกคนที่กำลังรอเข้า ATM เพื่อไป Satellite One ฮะ ผมเดินมาออกที่ International Arrival ที่ Main Terminal นะทุกคน <laughs> บรรยากาศแตกต่างกันมากทุกคนป่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ส่งท้ายคลิปด้วยจำนวนผู้โดยสารที่เดินทางเข้าไทยที่ Main Terminal กันแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ เจอกันใหม่ฮะ